สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ที่ สิบแปด เดือน สอง ปี หกสี่ ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว อุปกรณ์ดักนกกวักให้ได้ชมกับผมเป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานกัน ไกลๆแบบชัดเจนเลยครับผมนี่ฮะเป็น สินค้า เปิดขายบริการเก็บปลายทางครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาเริ่มชมกัน นี่ฮะรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนของสินค้าเลยครับผม นี่ฮะเป็นคลื่นแขวนชุดละ สี่สิบเอ็ด บ่วงครับผมชุดละ สี่สิบเอ็ด บ่วงนี่ฮะ เนื้องานความชัดเจน นี่ฮะเบื้องใดเลยครับผมความละเอียดของงาน ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์รับประกันให้ครับผมเป็น คลื่นแขวนติดนกกวักแบบบ่วงบ่ตกครับผมบ่วงข้างๆสิบ่ตก ก็สิง่ายสะดวกต่อการจัดเก็บครับผมเนี่ย เวลาติดนกมาทีละ สองสาม ตัวก็สิบ่เสียโอกาสครับผมเนี่ยรายละเอียดเนื้องาน ที่ทั้งค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายครับผมเป็น คลื่นแขวนชุดละ สี่สิบเอ็ด บ่วงครับผมชุดละ สี่สิบเอ็ด บ่วง ราคาเปิดขาย นี่ฮะ เฉพาะภาพที่เห็นข้างหน้าตัวชุดนี้ สามร้อยสิบ บาทครับผม สามร้อยสิบ บาท ค่าจัดส่งด่วนก็สิห้าสิบ บาทครับผม ก็สิมีเปิดขายหลายแบบครับผมกับบางชุดก็สิมีพร้อมลังเก็บแถมกระดิ่ง นี่ฮะทั้งค่ายเซียนคืนได้นำมาเปิดขายก็มีแบบครบชุด ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ ก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดครับผมรายละเอียดการเปิดขายของค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ นี่ฮะ ถ้าเอาครบชุดก็ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมมี คลื่นแขวน สี่สิบเอ็ด บ่วงพร้อมลังเก็บแถมกระดิ่งสองอัน memory ลำโพงนกกวักยาง คือเป็นชุดพร้อมใส่งานครับผม แต่ถ้าเอาคลื่นแขวน นี่ฮะแบบนี้เฉพาะ สี่สิบเอ็ด บ่วงพร้อมลังเก็บกระดิ่งสองอันรวมส่ง สี่ร้อย บาทครับผม นี่ฮะก็ฟังเสียงเว้ารายละเอียด ก็ตามที่ผมชี้แจงให้ได้ทราบครับผม นี่ฮะชุดละ สี่สิบเอ็ด บ่วง เป็นรายละเอียดเนื้องาน ใหม่ๆกับผมที่ทั้งไข่เซียนคืนมุสลินได้นำมาเปิดขายครับผมสนใจกับทักเฟซทักไลน์เข้ามาเบิ่งรายละเอียดสินค้าเนื้องานครับผม นี่ฮะเพื่อความชัดเจนในการเปิดขายของไข่เซียนคืน ก็ได้รีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่ครับผม ไข่เซียนคืนเมืองสุรินทร์ เน้นการเปิดขายสินค้าก็คือตามวันที่ เพื่อความชัดเจนในการเปิดขายก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมจัดส่งถึงที่ ก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน เนี่ยหรือว่าลูกค้าสนใจอุปกรณ์อื่นๆก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวทักมาคุยกันอีกที่ครับผม แต่สำหรับ รายละเอียดวันที่ สิบแปด เดือนสอง ปีหกสี่ก็ขายเซียนคืนก็ นำรายละเอียดมารีวิวให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับผม นี่ฮะฝากบอกต่อๆ ไปนำครับผมสำหรับท่านที่เคยจบงานกับค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ นี่ฮะ หรือว่าท่านที่เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเข้าซื้อ ก็ที่สั่งซื้อก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกับผมมาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานก่อนจัดส่งได้ครับผมค่ายเซียนคืน มีแบบภาพหรือว่าแบบวิดีโอ ก็จัด ส่งให้เบิ่งรายละเอียดก่อนครับผมเพื่อความชัดเจน อ่ะก็เป็น รายละเอียดสั้นๆกับผมในวันที่สิบแปดก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนี่ฮะบอกต่อๆ หรือว่ากดติดตามครับผมรับชมกัน ตามวันที่ครับผมขายเส้นคืนมีรายละเอียดสินค้า โปรโมชั่นหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆทั้งขายเส้นคืนกับที่แจ้งให้ทราบก็ตามวันที่ก็ขอ ฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ